เที่ยงคืน เที่ยงคืน ปุ่มบันทึก การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
พรุ่งนี้ฉันทำกับข้าวแล้วหุงข้าวเขา จักใส่บาตรนะ
อีเฟิร์นมันถามพี่ว่า ตกลงมึงจะมาไหมเนี่ย เดี๋ยวกูเลี้ยงเมียมึง กูไม่ให้ไอ้บอลทำอะไรเมียมึงหรอก มึงไม่ต้องกลัวหรอก ไอ้บอลไม่กล้าทำเมียมึงหรอก พ่อมันอยู่ทั้งคน กูยังไม่รู้ เมียกูยังโกรธไอ้บอลอยู่ โกรธไอ้อย่างว่านั่นแหละ ทีนี้พ่อไอ้บอลก็แทรกมาต่อ จะเอาค่าเสียหายเท่าไหร่ ลูกชายกูไปพูดซะขนาดนั้นน่ะ ถามเมียมึงดิ เขาให้เธอ1,000เอาไหม
โอ้ยอย่ามาลำลีลำไรใช่ปะ
ค่าเสียหายที่มันว่าวันนั้นน่ะ
อ่ะ อิ่มยังเนี่ย มึงจะเปิดอันนั้นมึงลบออกเลยนะ
อิ่มแล้ว ลบทำไม
แล้วมึงพูดมาทำไม
พูดไปเลยมันจะได้รู้ ไอ้พวกนี้รู้ทั่วประเทศเนี่ย มันจะได้หลับจำไงไอ้คนอย่างไอ้บอลน่ะ สูบยาก่อนนะครับพี่น้องครับ โอ้ ถ้าเป็นมะม่วงกรอบนะบุ้ย จะกินโชว์ให้ได้ยินเสียงกว่านี้เดี๋ยว ร้องเพลงได้สัก2-3 อาทิตย์ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เมียนี่ซื้อข้าวเกรียบมาทอด แล้วก็จะกินโชว์ครับ
เกี่ยวมันเก็บไว้ก่อน มดมันจะขึ้น กินต่อ
เดี๋ยวจะกินโชว์ครับ กินโชว์อะไรด้วยครับ กินโชว์ จะกินข้าวเกรียบโชว์นะฮะ กินแน่นอน กินข้าวเกรียบโชว์ นะครับ เอาวางไว้ตรงนี้ ไม่ไว้ใจว่ะ กลัวมันล้มลงมาแตก เอาพิงฝาไว้ เฮ้ย